สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เลี้ยงหมูป่าหมูดำทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี FC น้องแก้มทุกคนค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้น้องแก้มนะคะ มื้อนี้แม่น้องแก้มก็มาพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์การเลี้ยงหมูป่าหมูดำของเฮาเหมือนเดิมค่ะ บอกเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่บ่มีเทศกาลนะคะ เป็นช่วงที่บ่มีเทศกาล ราคาหมูป่าหมูดำของเฮาตกลงมาอีกแล้วรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ รอบเมื่อกี้ตกลงมา 50 บาทนะคะ รอบนี้ก็ตกลงมาอีกประมาณ 30 บาทค่ะ ถือว่าราคาอยู่ในราคาที่ต่ำที่สุดในรอบที่แม่น้องแก้มเคยออกรวบรวมหมูเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นวิกฤตสำหรับผู้เลี้ยงหมูป่าหมูดำเป็นอย่างมากเลยค่ะ ก็คือแม่น้องแก้มก็บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดแนวใดเนาะ คือตอนนี้ก็คือแม่น้องแก้มก็พยายามพยุงนะคะ พยุงให้มีออเดอร์ค่ะ คือตอนนี้นะคะ แม่น้องแก้มจะได้ออเดอร์หรือบ่ได้ออเดอร์อยู่กับการที่แม่น้องแก้มเป็นคนรวบรวมหมูนะคะ ถ้าสมมุติว่ามื้อใดที่แม่น้องแก้มรวบรวมหมูให้เถ้าแก่แล้ว หมูบ่ได้ตามสเปคที่เถ้าแก่ต้องการนะคะ คืออาจจะจับน้ำหนักเกินไซส์ เพราะว่าช่วงนี้เถ้าแก่จะรับแค่ช่วงน้ำหนัก 3.5 ถึง 4.5 โลนะคะ จะบ่รับตัวใหญ่เนาะ ถ้าแม่น้องแก้มจับรุ่นประมาณ 5 โลไปก็คือเกินไซส์ ก็คือถือว่าผิดสเปคนะคะ แม่น้องแก้มก็จะบ่ได้ออเดอร์ในชุดต่อไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าแม่น้องแก้มจับหมูที่ผอมนะคะ จับหมูที่ผอมขึ้นโครงไปเนาะ เถ้าแก่ก็จะบ่รับกับแม่น้องแก้มนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาหลักเลยค่ะ ตอนนี้คือต้องขอโทษทุกๆฟาร์มด้วยนะคะ ราคาหมูตกต่ำบ่พอค่ะ แถมแม่น้องแก้มต้องคัดหมูแบบอย่างหนักเลยนะคะ คัดให้ได้ตามสเปคจริงๆเนาะ ถ้าบ่ได้ตามสเปคนี่คือบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายกันเลยนะคะ ก็อย่าถือ อย่าเครียดให้แม่น้องแก้มนะคะ เพราะว่าแม่น้องแก้มต้องพยุงออเดอร์ไว้นะคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าบ่ได้ออเดอร์เนาะ ถ้าบ่ได้ออเดอร์ก็คือ ก็จะเฮ็ดให้หลายๆฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยงหมูงามแล้วเพิ่นจะบ่ได้ขายเหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องทำการต้องเฮ็ดงานให้ได้ตรงตามแบบตรงตามสเปคนะคะ ที่เถ้าแก่ต้องการนะคะ ราคาหมูแต่ละรอบที่แม่น้องแก้มออกรวบรวมนั่นก็คือบ่ได้เป็นคนตั้งเองนะคะ ก็คือราคาจะได้มาจากเถ้าแก่นะคะ แม่น้องแก้มก็มาบวกลบคูณหารเอาไว้ให้มันเหลือค่าน้ำมูกน้ำมันจักหน่อยนะคะ เนาะ เพราะว่าถ้าบ่ให้เหลือค่าน้ำมันก็คือแม่น้องแก้มขาดทุนนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่หลายๆฟาร์มเนาะ เข้าใจแม่น้องแก้มนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ แต่ว่าฟาร์มไหนที่บ่เข้าใจก็ <laughs> ต้องขอโทษนำเด้อค่ะ เนาะ ต้องขอโทษนำนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะ ในช่วงนี้นะคะ ที่แม่น้องแก้มอาจจะได้ออเดอร์แหน่ บ่ได้ออเดอร์แหน่ บางเทื่อเฮ็ดงานผิดพลาดนะคะ ก็จะบ่ได้ออเดอร์นะคะ ในคลิปนี้นะคะ แม่น้องแก้มขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆ เลยค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้ามีหยังอัปเดตจะมาเว้าสู่กันฟังค่ะ สวัสดีค่ะ